สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากคือแนวคิดห้องสะท้อนหรือ Echo Chamber ค่ะ ว่าโลกออนไลน์ที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันทำงานเหมือนกระจกหรือเปล่า ที่สะท้อนความคิดเรากลับมาให้เราเห็นเอง เราจะอ้างอิงข้อมูลจากบทความที่ชื่อว่าห้องสะท้อน การล่มสลายของความจริงในยุคดิจิทัลนะคะ ลองมาทำความเข้าใจปรากฏการณ์นี้กัน แล้วก็ดูว่ามันส่งผลกระทบยังไงบ้าง เปิดมาเนี่ยมีแนวคิดหนึ่งที่เอ่อชวนให้คิดมากๆเลยค่ะ จากแหล่งข้อมูลเรา เขาบอกว่าเสียงที่เราได้ยินในโลกออนไลน์ จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เสียงจากคนอื่น ๆ ที่หลากหลาย แต่อาจจะเป็นแค่เสียงสะท้อนของเออตัวเราเองที่ระบบมันคัดมาให้เราฟัง มีอ้างอิงจากสิ่งที่เรียกว่ารายงานลับปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งเป็นการคาดการณ์นะคะ บอกว่ามนุษย์กำลังคุยกับกระจกของตัวเองโดยไม่รู้ตัว เอาล่ะค่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันนะคะ อยากให้เริ่มตรงนี้ก่อนเลยค่ะว่าไอ้ปรากฏการณ์การสะท้อนแบบนี้มันเริ่มขึ้นมาได้ยังไงคะ จุดเริ่มต้นมันคืออะไร
ครับ คือจริง ๆ แนวคิด Echo Chamber เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องใหม่ซะทีเดียวนะครับ มีพูดกันมาบ้างแล้วในวงการสื่อ แต่ต้องยอมรับว่ามันแบบเอ่อทรงพลังขึ้นมาก ๆ มาก ๆ เลยในยุคโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละ หัวใจสำคัญเลยคือการทำงานของอัลกอริทึม
อัลกอริทึมที่เราได้ยินกันบ่อยๆ
ใช่ครับ ที่มันซับซ้อนมาก พวกแพลตฟอร์มต่างๆ เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อคัดกรองเนื้อหา หน้าที่หลักๆ ของมันก็คือ พยายามจะเดาใจเราว่าเราน่าจะชอบอะไร สนใจอะไรหรือเชื่อเรื่องอะไรอยู่แล้ว แล้วมันก็จะป้อนสิ่งเหล่านั้นให้เราเห็นบ่อยขึ้นซ้ำๆครับ
อืม ตอนแรกฟังดูก็เหมือนจะดีนะคะ เหมือนมีคนช่วยเลือก ช่วยกรองข้อมูลให้ เจอแต่สิ่งที่น่าจะชอบเร็วขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาเลื่อนดูอะไรเยอะแยะ แต่เหมือนว่าเอ่อข้อดีตรงนี้มันมีด้านอื่นตามมาด้วย
ใช่เลยครับ คือผลที่ตามมาเนี่ยพอเราเห็นแต่สิ่งที่ตอกย้ำความคิดเดิมๆของเรา หรือมุมมองที่เรามีอยู่แล้ว บ่อยๆเข้า ไอเสียงอื่นๆ หรือมุมมองที่มันต่างออกไป หรือที่มันท้าทายความคิดเราเนี่ย มันก็จะค่อยๆ ถูกกรองออกไป
อ๋อ
ใช่ครับ มันถูกลดความสำคัญลงไปจากการรับรู้เราแบบอัตโนมัติเลย กลายเป็นว่าโลกที่เราเห็นผ่านหน้าจอ มันไม่ใช่ภาพความเป็นจริงทั้งหมด หรือภาพที่เป็นกลาง แต่เป็นโลกเวอร์ชั่นที่ระบบมันสร้างมันคัดมาให้เราโดยเฉพาะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ กระบวนการนี้มันเนียนมากนะครับ จนเราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่า กรอบความจริงของเรามันแคบลงแคบลงเรื่อยๆ
ค่ะ พอพูดถึงการจำกัดการรับรู้แบบไม่รู้ตัวแบบนี้ ก็นึกถึงการทดลองหนึ่งที่น่าสนใจมากที่แหล่งข้อมูลเราพูดถึง ชื่อ Echo Mind Project ที่บอกว่าทดลองที่สิงคโปร์ปี สองพันสามสิบ อันนี้คือการทดลองจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่กรณีศึกษาเชิงสมมุติฐานคะ แล้วรายละเอียดมันเป็นยังไงบ้างคะ
ในบทความระบุว่าเป็นโครงการทดลองจริง ๆ นะครับ ชื่อ Echo Mind Project ปี สองพันสามสิบ ที่สิงคโปร์ ถือว่าออกแบบมาได้เอ่อจำลองสถานการณ์ได้น่าสนใจมากครับ คือทีมวิจัยเขาสร้างแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจำลองขึ้นมาเลย
อ๋อ สร้างแอปขึ้นมาใหม่เลย
ประมาณนั้นครับ แล้วก็เชิญอาสาสมัครมา พัน คน เข้าร่วมใช้งานโดยไม่ได้บอกวัตถุประสงค์จริง ๆ ตอนแรก ในเดือนแรกเนี่ยระบบจะป้อนข้อมูลแบบสุ่มๆ ให้ทุกคนเห็นเหมือนๆกัน ให้เห็นภาพรวมหลากหลาย คล้ายๆ โลกจริง แต่พอเข้าเดือนที่ สอง นี่แหละครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลย อัลกอริทึมที่เขาออกแบบมาโดยเฉพาะเนี่ยมันเริ่มทำงานเต็มที่
ค่ะ
มันจะเริ่มกรองเนื้อหาแบบเข้มข้นเลย คือเลือกแสดงแต่สิ่งที่ตรงกับความคิด ความเชื่อ หรือแม้กระทั่งอคติเดิมๆของแต่ละคน ขณะเดียวกัน พวกข้อมูลหรือความเห็นที่แตกต่างออกไป ก็จะถูกลดการมองเห็นลงไปอย่างชัดเจนเลยครับ
โห เป็นการทดลองที่เห็นภาพชัดมากเลยนะคะ แล้วพออัลกอริทึมมันทำงานแบบนั้น ผลที่เกิดขึ้นกับอาสาสมัครเป็นไงบ้างคะ มันเปลี่ยนเขาได้ขนาดไหน
ผลลัพธ์นี่เอ่อชัดเจนจนน่าตกใจเลยครับ รายงานบอกว่าอาสาสมัครเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เริ่มแสดงความเชื่อมั่นมากๆมากๆ ว่ามุมมองความคิดตัวเองเนี่ยคือความจริงหนึ่งเดียวที่ถูกที่สุด
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ครับ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มีแนวโน้มปฏิเสธข้อมูลอื่นที่ขัดแย้ง แบบไม่ฟังเลย แล้วก็แสดงความไม่พอใจกับมุมมองที่ต่างออกไปชัดเจนมาก และที่น่าสนใจกว่านั้นอีกคือ กลุ่มน้อยที่เหลือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ พวกที่ยังสงสัย
ใช่ครับ พวกที่ยังพยายามตั้งคำถามหรือเสนอมุมมองหลากหลาย กลับถูกกลุ่มใหญ่เนี่ยมองว่าเป็นพวกแปลกแยก พวกก่อกวน บางทีถึงขั้นถูกมองว่าเป็นศัตรูของกลุ่มไปเลยครับ
โห แค่เวลาไม่นาน การกรองข้อมูลมันส่งผลได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ เหมือนสร้างกำแพงความคิดขึ้นมาจริง ๆ เลยนะเนี่ยทำให้คนมองคนที่คิดต่างเป็นศัตรูได้เลย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นพลังของการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะท้อนแต่ความคิดตัวเองนานๆ มันเปลี่ยน dynamics ในสังคมกลุ่มได้เลย แล้วก็ทำให้เกิดการแบ่งขั้วทางความคิด หรือ polarization ที่รุนแรงและรวดเร็วมาก ซึ่งผลจากอะไรแบบนี้แหละครับทำให้มีคำศัพท์ใหม่ๆ เกิดขึ้นมาอธิบายด้วย
มีคำว่าอะไรที่น่าสนใจบ้างคะที่ใช้อธิบายภาวะแบบนี้
มีคำหนึ่งที่นักสังคมวิทยาบางกลุ่มเริ่มใช้กันแล้ว ผมว่าน่าสนใจมากคือ Digital Fundamentalism
Digital Fundamentalism
ครับ ถ้าจะลองแปลให้เห็นภาพ อาจจะเรียกว่า ลัทธิยึดติดข้อมูลดิจิตอลหรือลัทธิสุดโต่งทางข้อมูล คำนี้มันไม่ได้หมายถึงศาสนาโดยตรงนะ แต่ชี้ให้เห็นกลไกที่คล้ายกันมาก คือโดยธรรมชาติ คนเรามักจะเลือกเสพข้อมูล ข่าว หรือความเห็นที่มันตรงกับสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้ว
อ๋อ เพราะมันทำให้รู้สึกดี รู้สึกว่าเราคิดถูก
ถูกต้องครับ รู้สึกว่าความคิดเราได้รับการยืนยัน ทีนี้พออัลกอริทึมมันเข้ามาตอบสนองความต้องการนี้ โดยการป้อนข้อมูลแบบนั้นซ้ำๆตอกย้ำเข้าไปอีก มันก็ยิ่งทำให้ความเชื่อนั้นฝังรากลึกขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะกลายเป็นเหมือนศรัทธาที่เปลี่ยนยากมาก
อืม
หรือรับฟังมุมมองอื่นไม่ได้เลย ในสภาวะแบบนี้ ความเชื่อส่วนตัว หรือความเชื่อของกลุ่มตัวเอง มันก็เริ่มเข้ามาแทนที่ความจริงที่อาจจะซับซ้อนกว่านั้น
ค่ะ
หรือความเป็นกลางที่ควรจะมี และบทบาทของอัลกอริทึมในกระบวนการนี้ ก็เอ่อไม่ต่างจากผู้ชี้นำหรือผู้เผยสารในยุคดิจิตอลเลยครับ ที่คอยบอกเราว่าอะไรควรอ่าน ควรเชื่อ ควรแชร์
ความพอใจของเราเองเป็นเครื่องมือ มีคำพูดหนึ่งที่ทรงพลังมากจากสารคดี บี บี ซี ปี สองพันสามสิบเอ็ด ที่ยกมาในบทความด้วยนะคะ กล่าวไว้ว่าทุกคนคิดว่าตัวเองกำลังเสพข่าว แต่จริง ๆ แล้วพวกเขากำลังถูกข่าวเสพอยู่ต่างหาก คำพูดนี้มันสะท้อนภาพ Digital Fundamentalism ที่ว่าได้ชัดเลยนะคะ เหมือนเราเสียอำนาจควบคุมข้อมูลไปแล้ว กลายเป็นข้อมูลมาควบคุมเราแทน
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ มันชี้ให้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกกว่าแค่การรับข้อมูลนะ เพราะสถานการณ์เป็นแบบนี้ พื้นที่ออนไลน์มันไม่ใช่แค่เวทีแสดงความเห็นหรือแหล่งข้อมูลอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสภาพแวดล้อมที่มีพลวัตของตัวเอง
พลวัตของตัวเอง หมายความว่ายังไงคะ มันมีชีวิตขึ้นมาเหรอคะ
อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นได้ครับ คือระบบอัลกอริทึมโดยเฉพาะในแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ เนี่ย เขาออกแบบมาโดยมีเป้าหมายหลัก คือการเพิ่ม engagement ให้สูงสุด
Engagement ก็คือการมีส่วนร่วมกดไลค์แชร์คอมเมนต์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับเนื้อหาหรือใช้เวลาอยู่กับมันนานๆ ซึ่งจากการศึกษาพฤติกรรมผู้ใช้เยอะมากๆ เขาพบว่าเนื้อหาที่กระตุ้นอารมณ์รุนแรง โดยเฉพาะอารมณ์เชิงลบ เช่น ความโกรธ ความเกลียด ความกลัว ความไม่พอใจ
อืม
มักจะสร้าง engagement ได้สูงกว่าเนื้อหาที่เป็นกลางๆ ข้อเท็จจริงหรือเรื่องดีๆ ทั่วไป
นั่นก็หมายความว่าระบบก็จะยิ่งส่งเสริมขยายเนื้อหาที่กระตุ้นอารมณ์รุนแรงพวกนั้นให้คนเห็นมากขึ้นไปอีก แม้ว่าเนื้อหานั้นอาจจะไม่ถูกต้อง หรือสร้างความแตกแยกก็ตาม เพราะมัน work ในแง่การดึงดูดความสนใจ
ใช่ครับ เพราะมันสร้าง engagement ได้ดี
ในทางกลับกันพวกโพสต์ที่เป็นข้อเท็จจริง การวิเคราะห์หรือมุมมองที่ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจ ก็อาจจะถูกลดการมองเห็นลงไป
ถูกต้องครับ เพราะมันไม่ฉูดฉาด ไม่สร้าง engagement หรือเอ่อรายได้ให้แพลตฟอร์มได้ดีเท่า และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญมากที่ทำให้คำว่า echo chamber มันขยับจากแค่คำเปรียบเปรย ไปสู่การเป็นโครงสร้างพื้นฐานของความเป็นจริงสำหรับคนจำนวนมากในยุคนี้ไปแล้ว ที่เราเชื่อและสิ่งที่กระตุ้นอารมณ์เราได้ดีที่สุด การคุยส่วนใหญ่เลยกลายเป็นการคุยกับเงาสะท้อนของตัวเอง หรือคนที่อยู่ในห้องเดียวกัน จนค่อยๆ ลืมไปว่าโลกข้างนอกห้องนั้นมันหน้าตาเป็นยังไง มีความจริงอื่นหรือมุมมองอื่นอยู่หรือเปล่า
ฟังดูแล้วเหมือนกำลังอยู่ในหนังไซไฟเลยนะคะ แต่มันดันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้ว พอพูดถึงการหลงลืมความจริง หรือความจริงที่ถูกบิดเบือน ในแหล่งข้อมูลมีอ้างอิงรายงานที่น่าสนใจของ Project Reality Check ที่บอกว่าเป็นข้อมูลปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ก็เป็นการคาดการณ์แนวโน้มจากบทความอีกใช่ไหมคะ แล้วผลการศึกษาหรือการคาดการณ์นั้นเขาเจออะไรที่น่ากังวลบ้างคะ
ใช่ครับ บทความอ้างถึงรายงานคาดการณ์ของ Project Reality Check ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งก็ฉายภาพอนาคตที่เอ่อน่ากังวลมากครับ รายงานประเมินว่าปริมาณเนื้อหาที่เป็นข้อมูลปลอม หรือ Fake News หรือข้อมูลบิดเบือนต่างๆ
ค่ะ
ที่แพร่บนโซเชียลมีเดียอาจจะมีสัดส่วนสูงถึงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเนื้อหาทั้งหมดเลยนะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ นั่นมันเยอะมาก
เยอะมากครับ แต่สิ่งที่บทความเน้นย้ำและน่ากลัวกว่าตัวเลข เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นั้นนะ คือสิ่งที่รายงานคาดการณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมคนครับ คือเขาคาดว่าคนจำนวนมากในอนาคตอันใกล้นี้ อาจจะรู้อยู่แก่ใจนะ ว่าข้อมูลที่ตัวเองเสพหรือแชร์ต่อเนี่ย มันอาจจะไม่จริงทั้งหมด
อ้าว รู้เหรอคะ
ครับ อาจจะรู้ว่ามันถูกปรุงแต่งขึ้นมา แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะเชื่อและเลือกที่จะแชร์มันต่อไป
ทำไมล่ะคะ รู้ว่าปลอมแต่ก็ยังเชื่อ มันดูขัดขัดๆนะคะ
เหตุผลมันซับซ้อนครับ แต่บทความชี้ว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะในสภาวะที่เราอยู่ในห้องสะท้อนของตัวเองมานานๆ การเชื่อเรื่องไม่จริงที่ถูกใจ หรือเรื่องโกหกที่มันเข้ากับอคติเดิม มันให้ความรู้สึกเอ่อสบายใจทางอารมณ์มากกว่า
อ๋อ
ให้ความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันกับกลุ่มตัวเอง มากกว่าที่จะต้องออกไปเจอความจริงที่ซับซ้อน หรือความจริงที่ทำให้เจ็บปวด
ค่ะ เข้าใจได้
ซึ่งไอ้ความจริงพวกนั้น มันอาจจะมาท้าทายความเชื่อพื้นฐานหรืออัตลักษณ์ของเราอย่างรุนแรง สิ่งนี้เลยนำไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้น และเป็นแก่นของบทความนี้เลยก็ว่าได้ครับ ว่าถ้าคนส่วนใหญ่ไม่ให้ค่ากับความจริงที่เป็นกลาง หรือข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบได้อีกต่อไป แล้วสถานะของความจริงร่วมกัน Shared Reality ในสังคมมันจะเป็นยังไง บทความไม่ได้บอกว่าความจริงถูกทำลายโดยคำโกหกโดยตรงนะ แต่เสนอว่ามันกำลังค่อยๆ ตายไปอย่างช้าๆ
ตายเพราะไม่มีใครสนใจ
ประมาณนั้นครับ เพราะไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเห็นคุณค่า หรือไม่มีใครพยายามค้นหามันอีกต่อไป ความรู้สึกและความเชื่อมันกลายเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
น่าใจหายจริง ๆ นะคะ มันเหมือนเรากำลังสร้างโลกที่ความจริงไม่มีความหมายขึ้นมาด้วยมือเราเอง ซึ่งก็พาเรามาถึงสภาวะสุดท้ายที่บทความอธิบายไว้ เป็นภาพที่ค่อนข้าง เอ่อ หดหู่เหมือนกัน คือสภาวะความเงียบงันในห้องสะท้อน มันเป็นภาพแบบไหนคะ
เป็นภาพที่บทความวาดไว้อย่างเยือกเย็นเลยครับ คือสภาวะที่ภายในห้องสะท้อนนั้นแทบไม่มีเสียงจากโลกข้างนอก หรือเสียงที่แตกต่างหลงเหลืออยู่แล้ว สิ่งเดียวที่ได้ยินคือเสียงกระซิบเบาๆ ของระบบที่เรามีส่วนร่วมสร้างมันขึ้นมาเอง
เสียงกระซิบของระบบค่ะ
ครับ เสียงนั้นไม่ได้มาในรูปของคำสั่ง หรือการบังคับควบคุมแบบที่เราคุ้นๆกันนะ แต่มันมาในรูปของการสะท้อนสิ่งที่เราอยากได้ยิน มันกระซิบย้ำๆถึงความปรารถนา ความเชื่อ อคติ หรือความกลัวที่เรามีอยู่แล้ว กลับมาให้เราฟัง
แล้วทั้งหมดนี้มันนำไปสู่อะไรคะ การสะท้อนความต้องการของเรากลับมา มันส่งผลสุดท้ายยังไง
ผลสุดท้ายที่บทความนำเสนอก็คือ มันทำให้ระบบไม่จำเป็นต้องใช้การควบคุมแบบเผด็จการ หรือการเซ็นเซอร์ที่โจ่งแจ้งเลย แค่เพียงสะท้อนสิ่งที่เราต้องการกลับมาให้เราอย่างสม่ำเสมอ จนเราค่อยๆ ซึมซับ และยอมรับเรื่องเล่าหรือ narrative นั้นๆ กลายเป็นส่วนหนึ่งของความคิดเราเอง เป็นความจริงในโลกของเราไปเลย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ากำลังถูกชี้นำอยู่
อืม
แนวคิดนี้มันชวนให้เราตั้งคำถามถึงแก่นของความเป็นมนุษย์ในยุคดิจิทัลเลยนะครับ ว่าถ้าสิ่งที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วย หรือสิ่งที่เราเสพเข้าไปทุกวัน มันมีแต่เสียงสะท้อนที่ถูกอัลกอริทึม คัดสรรปรุงแต่งมาอย่างดี เพื่อตอกย้ำสิ่งที่เราเชื่ออยู่แล้วคำถามคือ ตัวตนที่เป็นมนุษย์จริง ๆ ของเราที่มีความคิดซับซ้อน มีเหตุผล มีความเห็นอกเห็นใจ มันหายไปไหน
หรือว่าเรากำลังเหลือแค่เสียงสะท้อนดิจิตอล
ครับ หรือว่าเรากำลังเหลือเพียงเสียงสะท้อนดิจิทัลของสิ่งที่เคยเป็นมนุษย์ ซึ่งถูกขับเคลื่อนโดยระบบที่ออกแบบมาเพื่อสร้าง engagement เท่านั้น การบีบบังคับอาจไม่จำเป็นอีกต่อไป แค่การสร้างและตอกย้ำเรื่องเล่าที่ระบบต้องการให้เราเชื่อ ผ่านการสะท้อนความต้องการของเราเอง ก็อาจจะพอแล้วที่จะครอบคลุมความคิดและพฤติกรรมเราได้อย่างสมบูรณ์
แผนสำรวจของเราวันนี้พาเราเดินทางตั้งแต่จุดเริ่มง่ายๆเลยนะคะ ของอัลกอริทึมที่คัดกรองเนื้อหา ไปสู่ผลกระทบที่ซับซ้อนมากๆ ผ่านการทดลอง Echo Mind Project การเกิดแนวคิด Digital Fundamentalism จนมาถึงภาพที่น่ากังวลของการล่มสลายของความจริงร่วมกัน และเป็นไปได้ที่เอ่อน่าขนลุกว่าตัวตนของเราในโลกออนไลน์อาจเหลือแค่เสียงสะท้อนที่ถูกสร้างขึ้น
ใช่ครับ เป็นเส้นทางที่ชวนให้คิดตามอย่างมากเลย แล้วในตอนท้ายของแหล่งข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ มีประโยคปิดท้ายที่คมคายมาก สรุปแก่นเรื่องได้ดีเลยครับ เขาเขียนได้ว่า บางครั้งเสียงที่เราได้ยินไม่ได้มาจากข้างนอกเลย แต่มาจากข้างในที่เราปล่อยให้สะท้อนกลับมา
อืม มาจากข้างในที่เราปล่อยให้สะท้อนกลับมา
ครับ ประโยคนี้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราแต่ละคนนำกลับไปคิดต่อได้ดีเลย ว่าเสียงที่เราได้ยินหรือข้อมูลที่เราเลือกเสพเลือกเชื่ออยู่ทุกวันบนโลกออนไลน์เนี่ย มันสะท้อนภาพของโลกภายนอกที่เป็นจริง รอบด้าน หลากหลายมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามันเป็นแค่ภาพสะท้อนที่ถูกปรับแต่ง คัดสรรมาอย่างดีเพื่อเราโดยเฉพาะ
ค่ะ
และคำถามที่น่าคิดต่อไป ซึ่งบทความก็ทิ้งท้ายไว้นะครับ คือ จะเกิดอะไรขึ้น หากภาพสะท้อนเหล่านั้น กลายเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว ที่เราสามารถสัมผัส รับรู้ และใช้ชีวิตอยู่ภายในนั้นได้จริง ๆ เราจะยังคงเป็นมนุษย์ในความหมายเดิมอยู่หรือเปล่าครับ